สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง JS Chanel นะคะ วันนี้เราจะมาทำมันบอลกันนะคะ ไม่เคยได้ยินกันใช่ไหมล่ะ ปกติจะได้ยินแต่ชีสบอล แต่นี้เราไม่ชอบกินชีสอะ ก็เลยดัดแปลงเอามาทำใช้มันแทนค่ะ อย่างแรกเลยเราจะต้องปอกเปลือกมันนะคะ นี่จะชอบเป็นมันฝรั่งมากกว่า มันจะได้รู้สึกหนึบๆ อย่างแรกเราก็มาปอกเปลือกแล้วเราก็หั่นให้ชิ้นแบบเท่าๆกันนะคะ ให้ประมาณเท่าๆกัน เวลาต้มมันจะได้สุกพร้อมกันนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วก็นำไปล้างนะคะ พอเราล้างเสร็จ เราก็เอามาลงหม้อต้มเลย เราต้มจนมั่นใจนะคะว่ามันสุกแล้ว หรือวิธีทดสอบของแจ่มเองนี่ก็คือการใช้ทัพพีตักนะคะ พอมันตักเข้าแล้วก็ตักออกมาเลย ปกติแล้วทุกคนเวลาบดมันเราจะมีไม้ที่เอาไว้สำหรับบดมันโดยเฉพาะเนาะ แต่อันนี้พอดีหาไม่เจอว่าไปเก็บไว้ไหนก็เลยใช้ตะแกรงในการบดนะคะ ตะแกรงกับทัพพีแบบนี้ก็ทำได้ มันก็บดได้ในระดับหนึ่งนะคะ พอเราบดเสร็จ เราไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะคะ เราก็แค่ใส่เกลือ แล้วก็ชูรสนิดหน่อย เสร็จแล้วน้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่ต้องใส่จนเปียกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนเราปั้นนะคะ มันจะไม่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบไป พอใส่แป้งทอดกรอบเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ลองปั้นดูนะคะ ถ้าปั้นได้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ปั้นเป็นก้อนๆๆแบบนี้นะคะ ระหว่างที่ปั้นเราก็โรยแป้งไปด้วย เพื่อจะมันจะได้ไม่ต้องติดกันนะคะ พอปั้นเสร็จเราก็เอามันที่ปั้นนะคะ มาชุบไข่ แล้วก็คลุกกับเกล็ดขนมปัง นี่ค่ะ แล้วก็คลุกกับเกล็ดขนมปังไว้แบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะทอดได้เลย เราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงมากเกินไปเดี๋ยวเกล็ดขนมปังมันจะไหม้ก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ ทอดจนได้สีเหลืองทองตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยตักขึ้นค่ะ นี่ค่ะจะออกมาแบบนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ